กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงน้องจักรีกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งวันที่ 16 ธันวาที่ผ่านมานะครับ เป็นวันที่น้องจักรีมีนัดกับสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งน้องจักรีนะครับก็ได้มีการนัดน้าแตเอาไว้ ส่วนน้าแตเองก็ไปสำนักงานอัยการกับตาชาญเช่นเดียวกันนะครับ แต่สุดท้ายปรากฏว่าศาลท่านมีเลื่อนนัดนะครับ เป็นวันที่ 19 มกราปีหน้าเลยนะครับ และทางน้องจักรีนะครับก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยการโพสต์ Facebook ครับ เศร้าใจมากๆ ผมคนจริง ไม่มีเลื่อนนัด ไม่มีหนี และไม่มีทนาย ผมจะใช้ความรู้สมองตัวเองสู้ และผมจะไม่รบกวนพ่อแม่ เพราะมันเป็นเรื่องของผมที่ก่อขึ้นมา ไม่อยากให้มาเสียเวลาไร้สาระด้วย ผมรับผิดชอบและสู้ด้วยตัวเอง จะไม่รบกวนคนอื่น เพราะผมเป็นคนทำมันขึ้นมาเอง ผมก็จะจบมันเองได้ ผมตื่นเต้นนอนไม่หลับ ดีใจจะได้ขึ้นศาลครั้งแรกในชีวิต 555 เลื่อนนัด ถือว่ามาเที่ยวทำบุญในตัวมุกดาหาร การที่ผมวิเคราะห์แทนที่จะไปดำเนินการเร่งตามเรื่องไม่ให้เงียบ กลับเอาเวลามาฟ้องคนนั้นคนนี้ ถ้าจบเรื่อง พวกคุณที่ผมพาดพิง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมยินดีให้ฟ้อง จะฟ้องก็ต้องฟ้อง เวลาจับคนทำได้หลักฐานทุกอย่างถูกต้องหมด ค่อยมาฟ้องผม มันจะดีกว่านะครับ การที่จะฟ้องผมไม่ใช่เรื่องยาก ผมมันก็แค่เด็กบ้านนอกยากจนคนหนึ่ง ซึ่งการไปศาลครั้งนี้ น้องจักรีก็ไม่ได้เจอน้าแตนะครับ และหลังจากที่น้องจักรีไปสำนักงานอัยการเสร็จก็คงจะไปที่หมู่บ้านกกอกนะครับ และบ้านลุงพล ก็จะไปถ่ายคลิปลง YouTube หารายได้ดีกว่า การไปครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไปปกป้องอะไรใครนะครับ ซึ่งอย่างที่ลุงภูเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าน้องจักรียังเด็ก ไม่ควรจะเอาอนาคตตัวเองมาเสี่ยงกับเรื่องคดีแบบนี้นะครับ ซึ่งทำไปแล้วมันก็จะไม่ได้อะไร คงจะมีแต่คำชื่นชม แต่มันคุ้มไหมล่ะครับ น้องจักรีก็ต้องคิดเอาเองนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ